สาม
พีลอก
จบ
เออ
มึงมองใครไอ้เหี้ยหูหนวกวะเนี่ย
ต่อระวัง
เข้าไม่ได้ท็อป
สวยไป
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเนี่ยไปเนี่ย
เอาเอาต่อเข้ามาไปหามึงแล้วไหม โอ้โห
Attackers win.
กลับ Silver สามแล้วเว้ย
มันจัด
มันจัดเลยเหี้ยโคตรนัวแหกปากลั่นห้อง เอออีน่าอีน่าสละให้ละ กดเลยกดเลยเออกดห้าคนแล้วโอเค
อีนั่นก็คือกูยังไงล่ะเพื่อน
อีเกิลน่ะอีเกิลน่ะอีนั่นน่ะอีเกิลน่ะ
อีก็
อีเกิ้งเหรอ
อีเกิน
ไอ้ท็อปมึงอีเกิ้งเหรอ
เออเหี้ยอะไรล่ะ
แจกของครับแจกของแจกของ แต่มันต้องมองเอเป็นหลักเสียงอยู่ไหน โอเคชัดแล้วชัดแล้วชัดแล้ว
แอบแอบแอบ
ดีดีดีแม็กมึงอยู่ไหมเนี่ยเพื่อน
อยู่อยู่อยู่มาแล้ว เมื่อกี้กูไปบอกมันว่าเติมเข้าได้แล้ว
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเก็บเก็บเลสให้แล้วเฮ้ยต่อสวยสวยจัดเลยเฮ้ยช่วยต่อหน่อยข้างในเต็มเลยช่วยต่อหน่อย อีกคนอายุได้
โอ้โห กูยิงไปโคตรนานอะ
One enemy remaining.
อ่า
บิมอะ
อ่าบริบริ
ยิงโคตรนาน
nice
เฮ้ย เหี้ยกูเซ็ตเทพขนาดนี้เลยเหรอวะ
มาเมื่อกี้
ไม่ต้องทำเพี้ยอะไรเลยต่อร้องเพลงให้ฟังเลยดิ
แสงอีเกอร์สีงามป่าใดบ่สนคันบ่มีเจ้า
โอแปดสิบห้า
เสียงมีนะเอไปไป
เอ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 ชัวเอชัว โดนมาแล้วและโดนและโดน
มันเข้าประตูเข้าประตูไปหาต่อแล้วไปหาต่อแล้วเข้าประตูไปแล้ว
ไหนวะ
รอเลย window อ่ะ เนี่ยเมื่อกี้มันเข้าประตู warp อ่ะใช่ปะ เดี๋ยวกู
สามหลอกว่ะ
ไอ้เหี้ย warp หลอก
แต่
แมนแมนแมนมันดักแมนมันดัก
ถ้าเบอร์เหรอเพื่อน
มันได้มือ
Spike planted.
โอเค
มันเข้าหลอกมันเข้าหลอก
Last player standing.
แม่งวิ่งใส่กูเลย เออเราปืนกลอย่าไปกลัว
กูโลจัดอะ
โอ้โอไม่เป็นไรเพื่อนมันจะกำลังวิ่งมาหาเราแล้ว สับไปเลยสับไปเลยเออไม่เป็นไรสวยแล้ว
เอื้อยิงไปตัวสามสิบไอ้แก่สองตัวเนี่ยแม่งปวดจะปวดหัว
แม็กแม็กไป B ก็ได้เดี๋ยวกูอยู่เองไป B เลย ท็อปอย่าว่างั้นแอบแล้ว wall แนวตรงดิถ้าถ้าถ้ากันไว้กันดีกว่าแก้ โอเคกลับมากลับมากลับมากูเอง ท็อปกลับมากูกูไฟใส่ไปกลับมาก่อน
ไม่หรอก
ควยแฟดเพื่อนตัวเอง
ต่อโฮไว้
มีมีห้องน้ำมีห้องน้ำมี
คือกูเสียงเออกูไม่ไว้ใจพวกมึงเลย
ท็อปห้องน้
สามสี่ตัวสามตัว สองตัว อยู่หน้า
แม็กหน้ามึงแม็กหน้ามึง
เฮียโอดินเลยเหรอ
หมดเลยสองตัวเลย
เห็นแม็กเมื่อกี้
เห็นเห็น
ผมมันโผล่อยู่
รอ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 
Stim beacon down.
น่าจะโลมาหากูละ
อยู่บนมันอยู่บนวอ
นี่ไงเห็นเห็นเห็นป่ะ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 กูเห็นกูเห็นกูเห็น
บนวอบนวอ
Right here.
ไม่ก็
โอ้ตกใจผีหลอก
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปเข้าห้องอยู่ไปแล้ว
เดี๋ยว
เหี้ยผีหลอก
One enemy remaining.
ห้องอยู่ห้องอยู่ตัวเดียว
Spike down A.
จบ
เอ
เหี้ยผีหลอกไอ้ท็อปเมื่อกี้
เออกูเห็นเลย
แม็กผีหลอกเหรอ
คุยอยู่ก็โผล่มาเหี้ยผีหลอก
ไอ้ใครเสร็จวะเอาไว้
เอแมนล็อกล็อกเอล็อกลองให้หน่อยเอล็อกช็อตให้หน่อย
มาละ
Launching smoke. Smoke's down.
กูกับกูกับกูเอเอ
ดูนี่อยู่ดูวินโดว์อยู่นะเฮ้ยเอเต็มเลยเอ้ยยังไงดีวะให้ไปช่วยป่ะฝั่งนู้นอะ
มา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 
ต่อนี่ก่อนเฮ้ยออกมาตรงนั้นออกไปออกออกมา
อะไร
Open up the sky.
ออกมาออกมา
ชื่อให้หมิวนะเออแป๊บนึงนะขอแป๊บนึงได้ปะ
ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสอง
Right here.
ร้อยยี่สิบสอง
เฮ้ยห้องอยู่ห้องอยู่
ไว้นะช่วยนะ
ตาย
โง่ไหม
จับขวาเออ
อยู่ไหนวะ
Stim beacon here.
ห้องอยู่ห้องอยู่
ห้องอยู่ห้องอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยเอ้ยร้อยสามสี่
โอ้
One enemy remaining.
วับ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 ไปแล้ววับไปแล้วต่อวับไปแล้ว
ไอ้
ลง window B อ่ะมันจะลง window B อ่ะ
โอ้บาวับหรอก
เออต่อต่อใจเย็น <laughs> ไม่ต่อเดินแปลกๆวะเล่นแล็กอยู่เหรอ
ไม่ไม่ไม่มันกด
thirty seconds left.
รอรอรอน้องน้องน้องโฮเอโฮเอโฮเอ
ยังยังยัง
กูเอ
ฟังรอปืนต่อทำงานได้ได้เสียงปะได้เสียงประตูเปิดปะ
ไม่แต่ใจมัน
Play time play time
Found them. Swarm grenade out.
นี่นี่เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
Ten seconds left.
แล้วขวาขวาต่อขวาเมื่อกี้ขวาต่อขวาต่อ เออ
You
Vandal เลยวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งระแวงหุ่นต่อแม่งไม่หันมามองต่อเลยเมื่อกี้
No more doubts. We're ready.
วอลแล้วฟังฟังเสียงวอลได้อย่าฟังเสียงมีปะมีเสียงปะ
เสียงเก็บออกว่ะ
เสียงเก็บ take off เหรอเสียง take off
เสียงกูเองอ่ะ
เอาละ
เฮ้ยเข้าเข้าบี
กำลังวิ่งไป B long หรือ B โอ้โหเฮีย
อุ้ยเฮียเข้าไปเลย
Spike down B.
ต่อต้องยิงเพื่อนต่อยิง
Launching smoke.
แม็กกูจะ smoke ออกมาออกมา smoke smoke ออกเอาเฮีย
ออกไม่ได้
ลองลองลอง
ตัดไปแล้วสองตัว ลองตัวหนึ่ง
โอเค
Smoke's down.
ระเบิดอยู่นี่ปะระเบิดอยู่ไหนเมื่อกี้ล่าสุดอะ
ลองอยู่ลองสองลองสองลองสอง
Stim beacon here.
ล่าสุดระเบิดอยู่ไหนวะเมื่อกี้ติ๊กขนาดไหนวะ
มันไม่ได้ drop มันไม่ได้ drop
window window มี window มีเดี๋ยว window
บอกว่า
วาร์ปแล้ววาร์ปแล้ววาร์ปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ย
Enemy coming you uh Sky check bathroom
มัน warp ตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
I will help.
One enemy remaining.
Yeah, clear.
Right here.
ตัวเดียว
I'm watching toilet. I'm I'm watching bathroom.
เ
เฮ้ยกลับวับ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 กลับตรงตรง window window ต่ออะ
เออละ
Holding it Sky sense.
โอ้โหกูยิงยี่สิบสาม
thirty seconds left.
Stim beacon down.
เข้ามาเข้ามาเข้ามาครับเข้ามาเร็ว
เอ๊
สวยครับเก็บดิ
อะไรเหรอ
เออแม่งเลย
อีเกิ้ง
I evaluated
อีเกิ
อะไรเหรอนาย
A เหรอ
ห้องน้ำห้องน้
เดี๋ยวไปเดี๋ยว A ต่อยนี่นะเดี๋ยวไปช่วยพวกนู้นก่อน
วอลวอลขึ้นมันวอลขึ้นมันวอลขึ้น
โอเคโอเคมันจะเอาไว้เจอ assemble กูเอง
Smoke's down.
มันวอลขึ้นวอลขึ้นมาเยอะวอลขึ้นมาเยอะมีเจ็ด
อาจจะมาหากูหมดแล้วล่ะ
ห้องน้ำมีห้องน้ำ
เออกูยิงกูยิงไฟดักไว้มันเข้าไม่ได้กูยิงทอสทิ้งไว้
One enemy
เตะตาย spike หล่น spike หล่นต่ออยู่ไว้อยู่ไว้มันต้องเอา spike ไว้ไม่อย่ายิงกำแพงออกท็อปมันเสียเอ้าไม่ใช่ท็อปดีกว่าแม็กยิงดีกว่า
กูยิงเองกูยิงกูยิงกูเอาไว้ดูเอาไว้ดูบอม
ยังอยู่ปะบอมยังอยู่ปะ
เอเคก็เฮียแล้วยังยิงอยู่เลยปั๊บ
อย่าอย่าต่ออยู่นะต่ออยู่นั่นแหละฟอสไปไว้กูดูห้องน้ำเองเฮ้ยกูเราเป็น defense นะเว้ยพวกมึงบีทเก็บห้านะเว้ยมึงระวัง
ดูไปเชียร์คนหนึ่งก็ได้ไปเชียร์คนหนึ่งก็ได้เผื่อ เอ เอฟ เค จริง
หาที่กันหาที่กัน
อย่าไปเชื่อแม่งดีเหี้ยแม่งลูกเล่นเยอะจะตาย
วิมหรือบีทอะไรดีไอ้ต่อ
บรีส
บีทกูยังไม่ได้บอกชื่อบีมเลย
skill อยู่เลยไม่ใช่หรอ
ใช่เมื่อกี้กูโดนแผ่นดินเออ
นี่ไง เอ เอฟ เค จริงว่าพวกพวกมึงหล่อนแล้วเนี่ย
เอาแล้วเมื่อกี้ใครแฟดใส่
ปืนยังไม่ซื้อเลย
ใครแฟดใส่กูเมื่อกี้
ปืนมันยังไม่ได้ซื้อเลย
ใช่เหรอเอาเฮียผีหลอกแล้วว่ะว่าอ๋อรู้ว่าแฟดใครกูรู้แล้วไม่ต้องไม่ต้องกูรู้แล้วแฟดใคร
ไอ้
แฟดเพื่อนตัวเองนี่แหละ
ไอแมนดูช็อตได้นะ
ได้ได้ได้ A ใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องน้ำน้ำ
ห้องน้ำ
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ท็อปอยู่ดิ
อยู่นี่นะไปช่วยโอ้ยมันมันมันกำแพงแตกออกมาให้หมดออกมาให้หมดตรงนั้นอะ
วิ่ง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 ไอ้ท็อป
Launching smoke.
เฮีย
เพื่อมันไม่รู้
Smoke's down.
ไปเลยแล้วกันไอ้เหี้ยรอรอรอเดนมันอยู่
Stim beacon here.
One enemy remaining.
แม็กเห็นได้ไงวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนไหนติ๊ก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 
มาระเบิดมาระเบิดแม็กกระสุนกระสุนแม็กกระสุนกระสุน
วันแท็บวันแท็บ
reload กูเฝ้าอยู่กูเฝ้าอยู่ reload ไปกูเฝ้าอยู่
อยู่
เออ
สวยนะวันแถบโอ้โห
กูแหลกกูแหลกกูแหลกจัดกูแหลกจัด
เอ้ยตะกี้
ต่อเลย
แม็กแม็กกูให้กูให้กูมีเอ้าใครใครไม่ตายวะ
กูก็
ท็อปจะยืนตรงนี้ก็ได้นะถ้าถ้าถ้าจะยืนดักมัน
มามา
มา B ใช่ปะเดี๋ยววิ่งไป
ไม่ไม่ไม่อยู่อยู่เอาเองอะ
โอเค
มันหลอนไอ้เหี้ยเนี่ยเจอใครเลย
ลองเปล่า
ไม่รู้
แม็กแม็กยาอย่าเรา
สโมกสโมก
สโมกแค่แม็กเลยได้ไป
ไม่กูแค่ส่องเฉย
ไม่ไม่ฝั่งมันนะโอ้โห
โอ้โหนี่ไงไม่มีสักตัวลองเต็มเลย
ลองเต็มจริงไม่ยอมไม่ยอม
วอลแล้วยิงวอลทิ้งเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยยิงหัวมึงอยู่แล้ว
เออ
สองตัวอีกตัวนึง
Spike down B.
Enemy spotted.
อยู่ในท่อเนี่ย
Is B.
โอ้โหไม่ไหวจริง
ตัว
ไม่ไหวจริง
คนหนึ่งกู้ไว้คนหนึ่งกู้ดิ
มันไม่ได้วาง
ไม่ได้วางเหรอไอ้เหี้ยกูนึกวางมันจะกลับไปเอไหนหลังไหนไปดูดิเข้าไปดูดิ
One enemy
อยู่ไหวแม็กอยู่ไหวแม็ก
หลังหลังท่อท่อหลังท่อหลัง
รอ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 
โอ้ยเหี้ยแม่นจังวะ
Last player standing.
พอพอพอแม่งไม่ไหวไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพัก
เฮ้ยไอ้แม็กเปิดกระสุนวันทั้งคู่เลยแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วซ้าย
ลองลอง
ลอกมาลอกมาลอกมาลอก
มึงมองใครไอ้เหี้ยหูหนวกวะเนี่ย
หูฟังเสียเหรอไอ้หูฟังเสียเหรอ
หูฟังก็ใส่ไปซื้อหูฟังก็ใส่ นะ
ไปซื้อหูฟังใหม่ซะนะไอ้เหี้ยเล่นอย่างเงี้ย
Communicate.
แล้วถ้าแอบนั่นแหละอย่าโผล่ออกไปนะแตกนะลงมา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 มันรู้แล้วมันลงมา
บีเหรอ
Launching smoke.
เอเอมันยิง wall ท็อปทิ้งอะ
เหี้ยเหี้ย
ไม่แน่ใจนะมันมันยิง wall ทิ้งอาจจะกลับไปก็ได้
รอรอ
มาเลยไป
เซตนะแต่มาเซตเลย
ยัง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 ไม่ set A เลยไม่มีแฟลชไม่มีอะไรมาเลย
แต่เข้า B เซต B แล้ว
เอ้ยอ๋อท็อปท็อป B ใช่ปะจะได้วิ่งไป อยู่นี่ไงนะโทนี่ก่อนเดี๋ยวไปช่วยฝั่งนู้นก่อน
โอ้ไอ้เหี้ยพุ่งเข้ามาแล้วไอ้นี่สกาย
ทำ warp ไปทำ warp ไปเลย warp ไปเลยให้มันระแวงให้มันระแวง
Smoke's down.
ฆ่าตายแล้วฆ่าเล่นไม่ได้แล้วเหรอ
ใช่มา hardcore คือตายแล้วตายเลย
You will not kill my ally.
เฮียชุบลงบีมขึ้นมาไอ้ห่าเอ้ย
อยู่มัน
ชุบกูได้ไหมไอ้ท็อปถ้าชุบกูได้ชุบเลย
เหมียวมันอะไร
มันมันมัน
ตายอยู่ในไซต์เลย
มัน ping เยอะอ่ะมันมันบอกเน็ตเป็นอะไรไม่รู้แล้วมันก็ตาย
ลุงบีมลุงติ๊บลุงบีมให้แล้วลุงบีมอยู่นี่ มาช่วยกูหน่อย
โอเคให้หมิวให้หมิวชื่อมาใหม่
ชื่อเดิม
เฮ้ยเข้ามากันดิทำอะไรกันอยู่ ข้างหลังซ้ายซ้ายท็อปซ้ายท็อป
Player standing.
ซ้ายแม็ก
เรื่องมาดู
ให้หมิว add ชื่อมาใหม่ให้หมิวเอาสมัครตัวใหม่อ่ะ
มันมันไปดิบนละ
ไนท์ทายหน้ามึงนะยิงอยู่ในท่อ
กูเห็นแล้วกูหวนหวย
ตัว
สกายโกย
อยู่คนเดียว
Get out of my way.
เหี้ยต่อไปเกิน
โอ้ชัดเลย
มาอีกมาอีก
Smoke's down.
ดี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 
กูไม่ให้เข้า
Sky.
กูไม่ให้เข้า
Stim beacon down.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับไปเอกลับไปเอคนนึงไหม
ไอแมนดูดูไอ้นี่ให้หน่อยนะ
วินโดว์เหรอได้ได้ได้
ให้หน่อย กูดูฝั่งนี้
แม็ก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 เตรียมแม็กเตรียมแม็กเตรียม
มาแล้วมาเข้ามาแล้วมันมันมัน
บีเอบี
ระวังนะมันเอ้ยกูเข้าไปไม่ได้เพื่อนแม่งอันนั้นอยู่
บีบีบีชัวร์บีชัวร์
Stim beacon
โอ้โหเอ้ยต่อระวัง
Spike down.
ตัดสองแล้วตัดสองแล้วที่เหลือจัดเองสามสาม
บิมโล
บิมโลขวาขวาติดติดวอติดวอ
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหนตอนนี้
ขวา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 เช็คขวาเช็คขวา
One enemy remaining.
ซ้ายซ้าย
กินก็ตาย
Spike planted.
เออ
สวย
กูกับต่อแบบสาดกระสุนกันแบบโอ้โหสุดๆอ่ะ
กูโดนอันติอยู่อ่ะ
ต้องเล่นเยอะเล่นเยอะ
There. Defuse.
ยังไม่ไม่มีติกูไอ้ท็อปเยอะ
ไอ้นะสกาย
มึนจัง
อย่ามึงอันติสกายโคตรสำคัญอ่ะไอแอปก็ยูไทออลอ่ะ
Don't even start
กูทำ damage ห้าตัวเมื่อกี้
อืม
โอ้
ต่อ assist ทุกตัวก็บอกแค่ได้ assist เกือบทุกตัวเมื่อกี้ใช่ปะ
Your observation.
รอด
Right here.
เอเหรอ
เอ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 
แอบแอบมีน้ำแข็งปา slow ไว้ปา slow ไว้ลูกนึงอย่าปาสองลูกปาลูกเดียวพอ
สมงแล้วสมงแล้วสมงแล้ว
อ่ะกูก็ smoke คืนดิ
Launching smoke.
ตามกูด้วยมาตามกูด้วยมาตามไม่โดนกู
กูยิงดักไว้ฮะหยุดไว้ให้แล้วระวังแม่ง warp ไปหาต่อนะเว้ยฟังเสียง warp เลยนะ
อุ้ยมันเข้ามันเข้ามันเข้ามันปล่อย skill มาหมดเลย
ถ้ามีคนตายกูวิ่งเลย
โอเคท็อปท็อปตายไม่ได้ท็อปมีดีไว้นะห้ามตายนะ
Smoke's down.
เอาอยู่ไอ้ท็อปมาด้วย
Spike down A. One enemy remaining.
บิมอยู่บิมอยู่นั่นบิมอยู่นั่นกูติ๊กติ๊กกูติ๊กอ่ะ
ไม่ไม่กูบอกไปแล้วกูบอกไปแล้ว
Flawless.
เออเฮ้ยต่อยิงเอาอยู่กับต่อเหรอ
โว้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 
เอาไปหาต่อตอนไหนวะ
น่ารักมาก
มัน warp ไปเมื่อกี้เหรอ
Last round before the switch.
เป็นคนแบบนั้นนะเพื่อนเอ๋ยชัดละ
มามาไอ้แมน
อีกแล้ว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 
Smoke's down.
สโมกไอ้นี่
งั้นก็ไม่ต้องเข้า
เอาไปมันเข้ามันเข้าไปสอง
นักแข่ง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 
ออกไปอีกลูกนึง
ว่าพอไอ้ต่อไปพี่มันน่าจะกลับเลยเนาะเอ้ยมันเข้ามาแล้ว
ใช่เหรอชิบหายแล้ว
ห้องยูห้องยูห้องยูเซ่
ยูห้องยูห้องต่ออยู่ดีๆนะเพื่อนกูช่วยฝั่งนู้นก่อนน่าจะเข้าสุดว่ะมาเลยมาเลยใช่แล้วเข้าสุดเลยเข้าสุดไอ้แม็กเนียนอยู่เฮ้ยวับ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 ต่อต่อวับไปไอ้แม็กไอ้แม็กโอเคอยู่กับต่อ
โอ้โหเอาสุกกันที่ยแล้วอยู่กับกู
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
Stim beacon down.
Spike planted.
ดอก
ไหนท่อขวาแม็กขวา
เข้าตัวหนึ่ง
ขวากูตัวหนึ่ง
แมนดูดูไว้นะ
One enemy.
เจ๊ทำไรอ่ะ
Last player standing.
อันหรอโอ้โหโดนตัน
นอกนอก
Stim beacon down.
มาเล่นเวลามาเล่นเวลา ตัวนี้เฮีย
ผมมือให้เลย
อย่าดูถูกบูลด็อกนะครับน้อง
เหนื่อยว่ะ
ๆกูไม่ได้อยากเล่นนะแต่กูกูซื้อปืนมากูต้องเล่นอะ
โคตรเหนื่อยอ่ะ
เออ
เฮียแม่งเล่นเป็นปืนเลยเฮียโคตร
เราฝึกดูบูลด็อกเข้าหัวคือตายเลยนะเว้ยสามนัดอะเป็น จะพร้อมนะพร้อมเข้าไหมเดี๋ยว smoke ให้
อันนี้
เฮ้ย เห็นกูว่านัดเดียวเข้าหัว
หัวละเดียวพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ smoke เลยไหม
Launching smoke.
สวยท็อปบอลสวยจัดเลยกูเองกูเอง ไปเล่นที่อื่นชิบหายแล้ว
Spike planted.
เดี๋ยวกูดูหลังเอง หลังมาหลังมาหลังมาเลสหลังเลสหลัง rest behind rest behind
มันเพื่อนเราเพื่อนเราหมดเลย
เออขอโทษ รอรอรอ
หลังเข้าจริงหลังเข้าจริง
ใช่หลังเข้าจริง
หลัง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 
บีทมาด้วยเออห้องยูมา เฮ้ยแฟดไม่หันหน้าหลบเลยเพื่อนกู ต่อซ้ายมาแล้วอุ้ยต่อต่อต่อเอ้ยมันหลุดไปได้ไงอะ ขวาขวามาขวามาดูรหัสขวามา
โอ้โหกูตายเหี้ยเอามาสองทางกูจะรอดมั้ง
เล่นเวลา
แม่เล่นทีละ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู ท็อปใจเย็นดิยิงแล้วย่อยิงแล้วย่อเพื่อนยิงแล้วย่อ ยิงแล้วนั่งอ่ะเออ
กูทำที่กูทำทุกอย่างได้หมดแล้วเมื่อกี้
เออเมื่อกี้แม่งแม่งกูงงเลยเข้ามาเฉยเลย เวลาเจอแฟนอะสะบัดเมาส์เลยเพื่อน สะบัดไม่ทันแถวเมื่อกี้ใช่ปะ
กี้ไม่ได้โดนแฟดเว้ยโดน
ไม่ไม่ท็อปโดนท็อปโดนหน้าขาวจั๊วเลยเมื่อกี้
แบบโอ้โหจัวเจี๊ยเลย
ถ้าถ้าเห็นแสงสีเหลืองปุ๊บสะบัดหน้าไปเลยมันจะแป๊บเดียวให้มันไม่ใช่กู
บาย
เราต้องมั่นใจในตัวเองดิ
ไอ้ท็อปวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
นี่ไงปืนฟรีอีสปอร์ตขอปืนขอปืน
ไปเอาดิ
เบียร์แม็กอยู่ปืน
มันใช้ปืนอะไรเมื่อกี้
เอ้ยแม็กมันจะเข้า
ไป A ไป A เลยไป A เลย
ตายปะล่ะ
จะจะเข้าเหรอเข้าสุดเหรอ
ไอ้เชี่ยนี่
โอ้ยเหี้ยเก็บลูกออฟอยู่
ดูออฟมันเก็บดูออฟมันเก็บดูออฟ
เดี๋ยวนะมึงเข้าทางเดียวกันบอกเฮ้ยกูยังไม่ smoke เลยเวน ไป
หัวแตกหัวแตก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันยิงไฟมา
ระเบิดเข้ามา
Hawk out. Reloaded.
นักแข่งฟาร์มก็ตาย
โลเอก็ได้นะ
ไม่ทันแล้วต้องเข้าแล้ววะ
เดี๋ยวมัน
ซ้ายมี
Turret out.
มา
Smoke's down.
อ่าเจอละ
Molly.
Enemy spotted. B. Terminated.
ต่อกันหน่อยนะ
เหี้ยอะไรอ่ะโอ้โห ยิงไฟดักกูอ่ะเพื่อน
ขอโทษครับไม่ใช่ไฟกู
ไอ้เหรอจะไปมือเนี่ย
ไฟมันเอ้ยไฟมึงอะแมนไฟมันมันใช้ไปแล้ว
ใช่เหรอกันหน่อยดิใกล้ cover me I say cover me
เจ็ดหัวแตกเจ็ดหัวแตกเจ็ดโล
Last player standing.
เจ็ดอยู่ขวาแมน
One enemy remaining.
โอดินแพ้พกมึงคิดดูดิ
จังหวะมันยิวแบบกูจะวิ่งไปยังไงวะไอ้สัตว์
ไฟกูมีลูกเดียวกูยิงไปนานแล้วไหมเหรอยังไม่หมดอีกเหรอไฟเมื่อกี้
ยิงตัดหน้ากูอ่ะกูยิงไอ้เหี้ยนั่นเสร็จกูกำลังจะวิ่งเลยกูไม่มีทางไป
ไฟลวกขอโทษครับไฟลวกเพื่อน
Look at me.
เดี๋ยวเพิ่งมันจะมันจะ skill มาเฮ้ยยังไม่ smoke
มาสอนสอนหน่อยสอนหน่อยนะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดยูฮอเจ็ดยูฮอไอ้กูบอกเจ็ดยูฮอ
รอยครับ
Here.
Launching smoke.
ดูไว้ดูไว้ดูไว้กูยิงดักให้ต่ออย่าเพิ่งยิงดักให้เจ็ดยูฮอยูฮอมาเปล่าดูด้วยนะ
Spike planted.
โอ้ไอ้เหี้ยกูไปจะเก็บลูกออฟ
Placing swarm grenade.
กูขอเล่นมุมนี้
Out of charge.
พี่ไม่ตายโดนหัว
ดูหลังดูหลัง
ร้อยสี่เจ็ดร้อยสี่เจ็ด
Open up the sky.
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้ว ชิบหายละต่ออย่างนั้นแหละงั้นแหละแอบแอบไว้แอบไว้ยูฮอมา ไม่ใช่ยูฮอแล้วข้างหน้าแม็กละ
One enemy remaining.
เลสเลสอยู่ไหนเลสอยู่ไหนตรงต่อปะ
อยู่อยู่
ห้องยูห้องยูห้องยูออกมาแล้วออกมาแล้วเฮ้ยสวยวะ
Little mouse.
ดูจริงๆกูไหม
มีมี Vandal ไง
ขอแล้วกันนะ Vandal อ่ะแนวอ่ะไปละ
ขอนะ
Get out of my way.
มันจะพุ่งมามันจะพุ่งมารอเลยมันมันแอบซ้ายแล้วแอบไปคัมบี้เอแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาปะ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 
รอยแม็กอะ
shotgun เปล่าเดี๋ยวกูกูลุงบิมต้อง smoke ดีกว่า
เรากูเหรอเรากูเปิดเหรอ
ใช่ใช่ดูเลสอยู่ไหนอะ
โดนโดนโดน
โดนไหนโดนไหนโดนขวาเหรอแม็กลงลูกซองมัน shotgun แม็ก
ไม่ไม่เปิดจริงไม่เปิด
นี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยยาตัว
เหี้ย ตีครับต่อต่อตายกันหลังมา
เก็บปืนกูได้เก็บปืนกูได้
Stim beacon.
เดี๋ยวพวกมึงอะไรกันเนี่ย
Launching
ไอ้ไม่มีปืน
ไม่ใช่ไฟกูไม่ใช่ไฟกู
ครับเก็บปืนกูได้นะ
ไอ้เขาเขาบีเขาบี
โจนะโจ
เขาบีเข้าวาร์ปหรือวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมแล้วกัน
มานี่
กูนักกีด
ระวังด้วยนะ
ปืนก่อนปืนก่อน
เพราะว่าตรงนั้นตรงนั้นหมดแล้วอยู่หมดแล้ว
Smoke's down.
เฮ้ยอย่าเอามังกรนะ
เฮ้ยบิดบิด
ปืนก่อน
กันหน่อยนะ
Enemy spotted B.
Molly.
บอกเลย
แม็กแม็กลงมาลงมาลงมามาช่วยกูด้วยขอบคุณดูหน้ากูด้วยดูหน้ากูหน่อยมาแล้วมาแล้วเสียงตีนมากูเล่นนอก site นะ
Spike planted.
สวย
ต้องอ่าอ่า
เล่นเป็นไปได้เล่นนอก site นะเพื่อนถ้าถ้ามันฉุกเฉินจริงๆเล่นนอก site
ไอ้ท็อปชิดวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย window มาเอต่อต่อไอ้ท็อปท็อป window มา
Stim beacon down.
ซ้ายขวา
Right here.
ไอ้ท็อปเอ้าเดี๋ยวกูกูบอกไม่ทันโอ้ยเหี้ยอย่างนี้ชิบหายละ
แต่ยังดีออกมาเท้าก่อนนะ
โอ้โหแม็กมันมันกู้อยู่ไม่เป็นไรมันกู้อยู่
โอดินอย่างนั้นเลย
จะแปลงร่างเหี้ยแปลงร่างไปแล้ว
เมื่อกี้แม่งมาทุกมุมเลยอะ
กูจะแปลงร่างเหมือนกัน
เดี๋ยวมาตามกูมาแล้ว
แม็กเราเจ็บ
มาสี่ลาเซ่โผล่มาสี่ชะนี
แม่มีปะ
มีมีลาเซ่ตัวหนึ่ง เฮ้ยพวกมึงเข้า A กันเหรอ เข้า A ได้แล้วบอกกูจะกูจะ warp ไป
เออเฮ้ยได้แล้วบอก
ไม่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 
เฮ้ยไอ้ท็อปไม่น่ายิงเลย
มันเห็นมันเห็นมันกระโดด
เข้าได้ยังจะได้ไป
กูขอเก็บนะ
take off เลย take off เลยเดี๋ยว smoke ให้ ต่อระวัง
เข้าไม่ได้ท็อป
สวยไป
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเนี่ยไปเนี่ย
เอาเอาอีกต่อเข้ามาแล้วชิบหายแล้วเข้า A มาแล้ว
Launching smoke.
จะตายจะตายจะตาย
ไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
เอยูเอพียูเอ
Flawless.
เลือดเหลือสามอ่ะเย็ดแม่งคุยอะไรเหี้ยโอดินเหี้ยอะไรเย็ดแม่ง
วางระเบิดเกอร์เลย
ต่อเหงาเลย เมื่อกี้กูจะต่อบอกกูช้าไปนิดเดียว warp เข้าประตูแล้ว
หายังไม่เคยวอเลย ไม่ใช่ไม่เคย
แมนบอกไอแมนบอก
รู้ว่ามันวอมันต้องวอไงแต่ว่าวอปิดไม่มิด
ไหวมันไหว
ถ้าเสร็จมันวอลเป็นก็นั่นแหละ
อุ้ย
มัน warp มัน warp
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็น
พูดมัน smoke smoke one way เป็นด้วยมัน smoke ยังไงวะ
มึงเอามาไอ้ท็อปมึงเอามาวอ ดีดีดี วอวอ เออ
ได้ปะได้ปะ
ได้อยู่ไอ้เหี้ยวอวางไป
เฮ้ยหลังเข้า
เลนหลังเลนหลัง
วางยังแมน
ระเบิดอยู่กูโอ๊ยแป๊บนึงแป๊บนึงโอดินติดโอดิน เหี้ยพื้นกระเด็น วางไม่ได้บอกเฮ้ยหลังมาดูเลนหลังเลนหลังเลนหลังต่อเลนหลังเลนหลัง วางไม่ได้เมื่อกี้แม่งไอ้นั่นไหน
ไอ้สองไอ้สองไอ้สอง
เลนหลังเลนหลังเลนห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำกูบอกห้องน้ำ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
วางวางคนนึงวางคนนึงวางคนนึงอีกเออเออเยอะเยอะไปไปเยอะเยอะ and play outside play play bathroom go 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 bathroom now go bathroom
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ห้องอยู่
ห้องอยู่ห้องอยู่ shotgun shotgun no no enemy shotgun เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไปหามึงแล้วแม็ก โอ้โห
Attackers win.
กลับ silver สามแล้วเว้ย
มันจัด
มันจัดเลยเหี้ยโคตรนัวแหกปากลั่นห้อง
ทีเมตแรงเกิน